สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแมวอยู่ที่พอฝันนะคะ แปลงดินหลังสนามบินของเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งผลงานของบ้านหาดใหญ่นะคะ นี่ป้าแมวให้ดูนะคะว่าถนนคอนกรีตพร้อม ไฟฟ้าพร้อมนะคะ แล้วก็ทุกแปลงเราล้อมรั้วคาวบอยให้คุณนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ป้าแมวบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ การันตีด้วยผลงานของเรานะคะ ว่าสวยจัดเต็มนะคะ แปลงนี้แค่ 200 ตารางวา เราเปิดกันที่ 1,300,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่มองหาที่ดินทำเลทองตอนนี้นะคะ หลังสนามบินต้องพอฝันเท่านั้นนะคะ พัฒนาโดยบ้านหาดใหญ่นะคะ นี่เห็นเสาไฟฟ้า เห็นคอนกรีต เห็นรั้วคาวบอยหรือยังคะ ตอนนี้มีเพื่อนบ้านมาจับจองไปหลายแปลงแล้วนะคะ อย่าช้านะคะ ช้าไม่ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ สวยงามนะคะ เข้ามาจับจองกันได้เลยค่ะ อากาศโปร่งโล่งสบายนะคะ ฟังเสียงนกนะคะ ฟังเสียงนกค่ะ เป็นไงคะ?